ลูกค้าร้านหมูกระทะพากันตื่นเต้นและเก็บความน่ารักของเจ้าพลายสาริกา ช้างป่าที่แวะเดินเข้ามาที่ร้านบุฟเฟ่หมูกระทะในตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ที่เคยออกมาให้ผู้คนได้ยลโฉมก่อนหน้านี้
สาริกาไปลูกไป อ่ะ พี่สาริกาเข้าป่าเลยลูก สาริกากลับกลับเลยลูก
เจ้าของร้านหมูกระทะบอกว่าก่อนหน้านี้เจ้าพลายสาริกาเคยแวะมาที่ร้านเมื่อช่วงหลายเดือนก่อน แล้วก็วิ่งข้ามถนนไป มีลูกค้าหลายคนถ่ายคลิปแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย จนทำให้มีลูกค้าหลายคนมากินหมูกระทะที่ร้าน เพื่อหวังได้รอชมเจ้าพลายสาริกา แต่เจ้าพลายสาริกาก็ไม่ได้มาที่ร้านอีกเลย จนกระทั่งล่าสุด พลายสาริกาก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง โดยมีเจ้าหน้าที่คอยผลักดันให้ข้ามถนนเพื่อคืนสู่ป่า แต่กว่าจะข้ามถนนได้ พลายสาริกาก็แวะยืนอยู่บริเวณหน้าร้านหมูกระทะนานสองนาน ลูกค้าที่กำลังนั่งกินหมูกระทะบางคนพากันยกกระทะจานชามหนี แต่บางคนก็ชอบใจในความน่ารัก ก็ถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมาก
ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มค่ะ แต่ว่าน้องมาก่อนหน้านี้ประมาณสิบห้านาทีค่ะ เอ่อตอนแรกนะคะ ก็คือตอนแรกยังไม่ทราบ แต่ พอดีมีเจ้าหน้าที่เดินมาคนนึงบอกว่ามีช้างอยู่ด้านหลังด้านหลังร้านนะคะไอเราก็สงสัยเราก็หันเข้าไปดูน้องอยู่ด้านหลังร้านประมาณอยู่สิบห้านาทีได้ หลังจากนั้นนะคะ ก็คือเราก็ได้แจ้งเตือนลูกค้าว่ามีช้างป่า มาที่หลังร้านค่ะ แล้วก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าอย่าตื่นตระหนกตกใจค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นสักพักประมาณหนึ่งทุ่มโดยประมาณ น้องเดินขึ้นมาด้าน ด้านซ้ายของร้านนะคะ แล้วก็ตอนแรกเหมือนจะขึ้นมาตรงโต๊ะอาหาร ลูกค้าก็เลยรีบยกเตายกโต๊ะ ยกเก้าอี้ออกจากจากทางของน้องอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากยก โต๊ะออกจากน้องแล้ว เจ้าหน้าที่ผลักดันให้เดินอ้อมหลังร้านไป ก็ตื่นเต้นกันพอสมควรนะคะ ลูกค้าก็ทั้งประทับใจแล้วก็ตกใจแล้วก็สนุกสนานกันเลยเพราะได้เห็นน้องมานะคะ ก็คือเจ้าพลายสาริกาค่ะ
สุดท้ายก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงค่ะ เจ้าหน้าที่ก็สามารถผลักดันเจ้าพลายสาริกาข้ามถนนและกลับคืนสู่ป่าได้สำเร็จ